สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายพี่น้องเอ้ยนะครับ FC ก็กำลังสิซีลถุงพี่น้อง เนี่ยถุงดินปลูกผมนะ ยังไม่ได้ปิดปากนะครับ ขั้นตอนก็คือต่อไปก็จะปิดปากถุงนะครับ แล้วก็เตรียมส่งลูกค้าตามออเดอร์นะครับ มื้อนี้ก็มีส่งอยู่พี่น้องนะครับ ส่งนี่ถ้าตามออเดอร์จริงๆ นี่ก็เป็นพันนะ แต่มันจะทำทันหรือเปล่านี่แหละนะครับ ก็อยากจะทันอยู่พี่น้อง เพราะว่าอยากได้เงินนะครับ คือตอนนี้นี่อยากได้เงินมากเลย <laughs> เพราะว่าสิได้ใช้หนี้นะครับ ค่างวดรถ ค่านั่นค่านี่ต่างๆ พี่น้องเอ้ย ดูหัวฟูนี่ คิดแต่เรื่องหนี้เรื่องสินนะครับ คือกังว่าพี่น้อง ก่อนที่ผมจะมาทำแล้วก็มีช่องทางเนี่ย การหารายได้ได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็วิ่งขายของนะครับ ทำตลาดนัดเนี่ย ไปขายของนำวัด ขายผ้าขาวให้แม่ออกเนี่ย ไปมาหมดพี่น้อง ผมจะไปนะครับ ก็จะไปผู้เดียวเด้พี่น้อง ผมก็ไปขายคนเดียว บางทีก็ได้บ้าง บางทีก็ขาดทุนบ้าง แต่ละมื้อบ่คือกันพี่น้อง รถก็ฮ้าง ซ่อมรถไปแน่ โอ้ย หลายอย่างนะครับ คือกว่าจะมีอาชีพนะครับ ที่สามารถเลี้ยงเจ้าของได้นี่ก็ฝ่าฟันมาเป็นเวลา 10 ปีพี่น้อง หลังจากที่ลาออกจากงานประจำนะครับ ผมลาออกนะครับ <coughs> จากงานประจำเนี่ย ต้นปี 58 พี่น้อง เอ้ย 58 คือ 57 ตอนนั้นเขามีปฏิวัติ ผมจำได้ แล้วก็ 58 นะครับ คือได้รับโบนัสนะครับ ผมก็ลาออกน่าจะประมาณเดือนมกรานะครับ ตอนลาออกมานี่ก็วาดฝันไว้สวยหรูพี่น้อง มาขายของนะครับ ปีหนึ่ง 2 ปีก็คือสิรวยเนาะ คิดเด้นะครับ คิดว่ามันจะสิรวย แต่มาขายซะแท้แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ มันมั่วไปหมดพี่น้อง มาขายแล้วนี่ชีวิตนี่มันสับสนมั่วอลหม่านไปหมด เพราะว่าอะไร เพราะว่ารายรับนี่มันไม่พอรายจ่ายนะครับ พอลาออกมาตอนนั้นก็มีค่างวดรถอยู่นะครับ มีค่างวดรถนะครับ ก็เลยสับสนอลหม่านชีวิตมากมายนะครับ มันบ่ง่ายคือคิดนะครับ ตอนที่จะมาขายของตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมถามแบบเพื่อนๆ ที่เขาเคยขายของ เขาบอกวันละ 7,000 8,000 เนาะ ผมตาลุกวาวเลย ป๊าด 7,000 ถ้า 7,000 นี่คูณ 3 ก็ 201,000 ผมคิดจั่งซี้แหม ถ้า 4,000 ก็ 120,000 คือสบายเลย จากที่ว่าทำงานเดือนละ 10,000 กว่าบาทนี่ มาขายของได้เดือนละแสนกว่าบาท คือสิรวยแท้วะ มาขายจริงๆ แล้วมันบ่แม่นพี่น้อง มันไม่ใช่ คือมาขายจริงๆ แล้วนี่กำไรนี่นิดหน่อยนะครับ บ่ฮอดบ่ค่าเช่าร้านนะครับ เนาะ บ่ฮอดบ่พอค่าเช่า ฮอดบ่พอค่าสิอยู่สิกินนะครับ อย่าไปหวังแต่ค่างวดเลยนะครับ คลิปนี้พี่น้อง โอ้ย เว้ายาวเลย เกริ่นยาวไปหน่อยนะครับ จะมาเล่านะครับ สำหรับบ้านเรานี่แหละนะครับ บ้านเรานี่นะครับ อีสานบ้านเฮานี่นะครับ มีทุกหมู่บ้านล่ะนะครับ ทุกสังคมทุกบ้านนะครับ ผมว่านะ น่าจะมีการเว้าพื้นนะครับ หรือภาษากลางเขาเรียกว่าการนินทานะ การเว้าพื้นนี่นะครับ มันเป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกนะครับ ในชุมชนบ้านเรานี่นะครับ เว้าพื้นผู้นั้นแหน่ เว้าพื้นผู้นี้แหน่นะครับ คือเหมือนกับว่าคนที่เว้าพื้นกันนะครับ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะว่างงานนะครับ คือแต่งข้าว แต่งแนวอยู่แนวกินยามเช้าแล้วนะครับ สวยมาแหน่ 9 โมง 10 โมงนะครับ นั่งอยู่ฮ่มบักขามนะครับ ตำบักหุ่งสู่กันกิน เว้า คิดหยังบ่ออกก็เว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ไปละพี่น้องนะครับ ฮู้จักเบิดนะครับ รู้จักหมดเลยนะครับ ไอ้เรื่องของคนอื่นนี่นะครับ คนบ้านเราจะเป็นลักษณะนี้เด้นะครับ สิแม่นคือผมว่าบ่ เรื่องของคนอื่นนี่รู้จักหมดพี่น้อง รู้จักยันไส้ติ่งเลยนะครับ จั่งซั้นจั่งซี้ ไปตลาดดู๋บ่ นัดผู้บ่าวบ่ นะครับ คันเป็นผู้ชายก็ไปตลาดดู๋ นัดผู้สาวบ่ อิหยังอะไรประมาณนี้นะครับ ไปหั้นไปนี่นะครับ มีผู้หั้นผู้นี้อยู่หั้นอยู่นี่บ่ อะไรประมาณนี้ ไปรู้จักหมดนะครับ แต่เสียอย่างเดียวพี่น้อง บ่ฮู้จักของเจ้าของนะครับ ของเจ้าของนี่ไม่รู้นะครับ แต่ของคนอื่นนี่ โอ้โห รู้ดี รู้ดีไปทั่วนะครับ แม่นผู้บ้านผมว่าบ่ ลูกผู้นั้นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เว้ายาก มึน บางลูกเจ้าของนี่ โอ้โห ลูกหล้า ลูกคำ ลูกคำแพง ลูกเทวดาของแม่ เทวดาของพ่อไปละนะครับ แต่ของคนอื่นนี่ โอ้ยเนาะ ว่ากันไปพี่น้องนะครับ เว้าพื้นกันก็กลับมากินข้าวนำกันคือเก่านะครับ บ้านเฮาสิเป็นลักษณะนี้นะครับ คือมันจะเป็นวัฒนธรรมหรืออะไรไปแล้วนะครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมกันไปแล้วนะครับ คือแบบไม่คิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็เว้าพื้นกันไปก่อนนะครับ เรื่องอย่างอื่นนี่ค่อยๆว่ากันใหม่นะครับ ต้องเว้าพื้นกันไว้นะครับ เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยมาคุยกัน คือวัฒนธรรมมันจะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนบ้านเรานะครับ ผมว่าบ่แม่นแต่บ้านผมเด้พี่น้อง บ้าน FC ก็สิคือกันนะครับ ผู้นั้นก็คันเป็นคนมักเว้าพื้นก็เว้าอยู่หั้นแหละพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไสดอกครับ เว้าพื้นแต่กันนะครับ กินข้าวก็เว้าพื้นคนนะครับ มันลักษณะนี้นะครับ เว้าพื้นพระแหน่นะครับ เว้าพื้นโยมแหน่ เว้าพื้นไทบ้านแหน่ อิหยังจั่งซี้นะ เพื่อเป็นการแบบเสริมกำลังใจนะครับ ให้ตัวเองดูดีนะครับ ให้ตัวเองดูแบบมีแต่แนวดี แต่ว่าผู้อื่นนี่มีแต่แนวบ่ดีนั่นนะ นะครับ อ้าว พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มาเว้าให้สู่ FC ฟังได้ประมาณนี้นะครับ ผมว่านะครับ คือหลายๆคนนะครับที่โดนเขาเว้าพื้นมานะครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากมายพี่น้อง คือการนินทานี่นะครับ การนินทานี่ มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วพี่น้อง พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เคยเว้าเคยว่าอยู่นะครับ บ่มีผู้ใดนะพี่น้องว่าจะไม่ถูกนินทานะครับ ขนาดพระพุทธเจ้านี่ยังโดนนินทาเลยนะครับ แล้วก็สังคมเนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ คือหนึ่งล่ะ ถ้าเราไม่เข้าพรรคเข้าพวกเขาเนี่ย เขาก็จะมองหาว่าเรานี่เป็นอย่างอื่นไปนะครับ เป็นแนวบ่ดีไปนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เราอาจจะบ่ชอบนะครับ ในจุดๆนั้นเหมือนกันในการ บางคนอาจจะเล่นตั้งวงเล่นการพนันกัน แต่ไอ้คนนี้มันไม่ชอบ มันก็พยายามจะปลีกตัวไปทำอย่างอื่นที่มันชอบ แล้วก็โดนหาว่ากันไป ไอ้บางคนเนี่ยก็ชอบดื่มกัน ตั้งวงดื่มกัน ไอ้อย่างนี้บ่ดื่ม ก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น ไปหาใส่เบ็ดใส่หยังกันไปนะครับ ก็ว่าเขาบ่เข้าพรรคเข้าพวก ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันบางทีกิจกรรมงานบงงานบุญนี่นะครับ อย่างผมนี่คือบ่มักเลยเด้ คือทำไมผมไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบการทำบุญแบบเป็นประเพณี คือผมมองว่ามันสิ้นเปลือง หรือก็ว่ามันวุ่นวาย ผมไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย ผมมักอิหยังที่มันง่ายๆ ผมก็จะโดนว่าไปแหละ ว่าบ่เฮ็ดตามประเพณีตามธรรมเนียมล่ะ อะไรเขาว่ากันไป แต่ผมไม่ค่อยสนใจพี่น้อง เพราะว่า คือผมยึดหลักว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ผมสิมีความสุขในกับเจ้าของ ในตอนเนี้ยที่ร่างกายผมยังแข็งแรง ผมยังรับรู้อิหยังได้เนี่ย ผมอยากพยายามจะมีความสุขกับตัวเองมากที่สุดนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ไม่สนใจนะครับ เพราะว่าคนอื่นไม่ได้มาหาให้เรากินนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งเราก็ยืนในลำแข้งเราเอง อันนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้นะครับว่าใครที่โดนนินทาเนี่ยนะครับ อย่าไปมาคิดพี่น้องว่าให้เราเนี่ยเอาความคิดเขามาเป็นแนว มาเป็นทาง อย่าพี่น้อง ตัวเองน่ะถนัดอะไร ตัวเองชอบอะไร ตัวเองมีความสุขที่จะทำอะไร แล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะ ทำไปพี่น้อง ทำไปเลยนะครับ คนอื่นเขาจะว่าเราจะนินทาเรายังไงเนี่ย ก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าอันนั้นมันของเขาครับ เขาบ่เมื่อยให้เขาเว้าไปนะครับ อย่าไปเก็บมาคิดนะครับ การเก็บมาคิดเนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตตัวเองมันเสียเฉยๆนะครับ ให้ตัวเองนี่มีความทุกข์ซื่อๆ โดยไปเอาไอ้ความคิดผู้อื่นมาใส่หัวเจ้าของ มาใส่ใจเจ้าของ แล้วให้เจ้าของเดินตามเขา มันไม่มีทางพี่น้อง มันไม่มีทางที่ใครเนี่ยจะทำให้คนนั้นน่ะ คนอื่นน่ะ ชอบเราได้หรอกพี่น้อง แม่นบ่ เราบ่สามารถสิเฮ็ดให้เขาฮักเราได้ หรือชอบเราได้ทุกอิริยาบถดอก ฉะนั้นนะครับ เราน่ะ จงเฮ็ดอิหยังก็ได้ที่เรามีความสุขในใจเรา แค่นั้นเองนะครับ ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง อย่าไปสนใจคำคนนินทาครับ เนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่มาชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ